มันไม่สวยเราก็จะพยายามซ้ำแต่ที่เดิมนะครับคือแก้ปัญหาตอนนั้นอ่ะไม่ได้เลยนะครับ จะป้ายออกหรืออะไรก็ไม่ได้ เอ้ยมันมันไปกันใหญ่แล้ว มันเริ่มไหลมามันเริ่มไปกันใหญ่แล้ว บานนี้ก็ต้องไหลอีก ประตูนี่เป็นอะไรที่ไหลง่ายอยู่นะครับ ช่วงกลางบาน สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกับช่างหนุ่มอีกแล้วนะครับผมวันนี้ส่งงานครับ เอ่อเป็น Toyota Prius ขาวมุกนะครับ เอ่อเหลือ เหลือหลังคานะครับเหลือหลังคา แต่ว่าอะไหล่ก็ยังไม่ได้พ่นนะครับอันนี้พ่นสองแถบกับฝาท้ายกันชนหลัง การที่ใช้พ่น ยังเป็นเอโปกันอยู่นะครับ ระบบ เอช วี แอล พี นะครับรุ่น เค แปดแปดเจ็ด ก็คืออยากจะลองนะครับว่าถ้าพ่นลากสีรอบคันแล้วนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับก็ มันมีน้ำหนักนะครับก็พ่นได้นะครับก็ไม่ถือว่าแย่นะครับแต่ว่า ผมพอใจกับเม็ดที่มันได้นะเม็ดมุก อันดับแรก ที่จะต้องพูดถึงมุกคืออะไรลายไหม <laughs> ลายไหม เดี๋ยวดูก่อนนะครับ แพนกล้องไปก่อนแพนกล้องไปก่อนไม่ลายนะครับไม่ลายไม่ลาย ไม่ลายแถมยัง เห็นไหมล่ะเม็ดมุกก็สวยนะครับสวยเนียนอยู่นะครับ เม็ดมุกสวยเนียนเม็ดแลกเกอร์นะครับก็เล็กเรียงตัวได้ดีนะครับผม ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับทั้ง สีขาวและสีมุกนะครับอันนี้ผมพ่นมุก มุกเที่ยวครึ่งนะครับสีขาวสองเที่ยว สีขาวสองเที่ยวแล้วก็มาพ่นมุก อัดอัดไปหนึ่งเที่ยวแล้วก็โรยอีกหนึ่งเที่ยวนะครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งทั้งสีทั้งมุกนะครับแล้วก็เคลือบแลกเกอร์ไปอีกสองเที่ยว ก็จะได้แบบนี้นะครับก็ฉ่ำเนียนดีครับผม เม็ดก็เล็กดีนะครับ เนี่ยครับผม ไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ พ่นไปพ่นไปนะครับ พอจบฝั่งนี้สวยเช้งเลยนะครับ นี่นะครับสวยเช้งเลยก็มากันชนหลังนะครับมากันชนหลังก็ โอเคนะครับตึงเนียนดีนะครับผม ก็มาฝาท้ายก็โอเคเม็ดสวยเรียบเนียนนะครับ ลากมาลากมานะครับอันนี้คือการเคลือบอย่างต่อเนื่องนะครับพอมาแถบนี้ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวให้ดูน้ำตกก่อน นี่เป็นไง เดี๋ยวหาว่าไม่ใจนะครับผม พอมาฝั่งนี้นะครับผม เริ่มเริ่มล้าแล้วครับ แขนเริ่มไม่ตรงแล้ว นี่นะครับ รู้สึกว่าแขนจะเริ่มล้าแล้วก็ซ้ำบ่อยนะครับ ซ้ำเที่ยวบ่อย ทำไมมันพ่นไม่ตึงไม่เนียนสักทีนะครับ รู้สึกว่าเวลาเวลาแกว่งกาไปรู้สึกเป๋ๆแล้วนะครับ จากเดินตรงๆมาเริ่มเป๋นะครับผม ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับ ก็คือเคลือบเคลือบมาเคลือบกามาแบบเพลินๆเลยนะครับผม มาถึงกันชนหลังก็เริ่มรู้สึกว่าโอ้ย เริ่มแล้ว <laughs> แขนเริ่มตกแล้ว ปึ๊บเข้าโค้งมาตรงนี้ เรียบร้อยเลยครับปึ๊บมาไม่ใช่แค่นั้นนะสิ มันไม่ใช่แค่นั้นนะดิ นี่นะ นี่เลย นี่นี่ยาวมานี่เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่นั้นอีกนะครับโน่น ไหนล่ะ นี่นี่จุดเด็ดเห็นไหม สุดยอด <laughs> แล้วก็แล้วก็ยาวอีกนะครับคุณผู้ชม นี่นี่ ยาวมานี่อีกนะครับ ทีนี้อ่า มาสองชิ้นนี้ก็เริ่มรู้สึกตัวแล้ว เอ้ย ไม่ใช่แล้ว <laughs> สะดุ้งเลยครับ พอพอเห็นเป็นอย่างนี้ มันแบบ เอ้า ตายแล้วตายตายตายเห็นไหมครับ รู้สึกตัวช้าไปนิดนึงนะครับ ก็คือ หนึ่งเอ่อ มีหนึ่งนะครับ สอง นะครับ แล้วก็ สามแล้วก็ยังมาแถมตรงหางนี่อีกนะครับ ก็เลยหยุดก่อนหยุดก่อนตั้งหลักตั้งท่าใหม่นะครับ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ก็เลยมาพ่นประตูกับแก้มต่อไป นะครับ พวกนี้ไม่มีปัญหาเลย <laughs> ก็คือพ่นตั้งแต่สีขาว แล้วก็มามุกแล้วก็แลกเกอร์นะครับผมก็ใช้เวลาใช้เวลาอยู่ ทีนี้ ก็มันมีปัญหาตอนเคลือบในเที่ยวที่สองเลยครับ <laughs> เดินกามาเพลินๆยังไง อยู่ดีๆโอ้โห ก็เดินผมก็ว่าเดินปกตินะ แต่ว่าที่ไหนได้นะครับ แขนเรามันล้านะ มันก็เลยแบบซ้ำที่เดิม นี่นะครับ สิ่งที่ได้ก็คือไหลนะครับ ไหล ตรงเบ้ามือเปิดเนี่ยก็ไหลนะครับ ก็ยังดีหน่อยที่ที่มันไม่ไหลค้างอยู่ข้างในนะครับ มันล้นออกมาข้างนอก ก็พอแก้ไขตอนขัดกระดาษทรายปรับแต่งได้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เรื่องดีนะครับผม ไม่ใช่เรื่องดี แต่ว่าก็สามารถที่จะแก้ไขได้อยู่นะครับ นี่นะครับ นี่เลย ก็คือเม็ดมุกก็ไม่ลายนะครับ ผมเนียนดีนะครับเลกเกอร์ก็เนียนดีนะครับ แต่ผมเนี่ยพลาดเองนะครับ ผมชะล่าใจนะครับ เข้าโค้งมาแบบมั่นใจเลย ก็คือแถบเนี้ยสวยแล้วไง เนี่ยมาแบบมั่นใจเลย อัดมาตั้งแต่อัดมาตั้งแต่แก้มนะครับ อัดไปตั้งแต่แก้มเนี่ยชิ้นแรกชิ้นแรกนะครับ เห็นไหม แบบมั่นใจเลย กำลังเข้ามือไงก็คือตอนตอนที่ไปไปผสมแลกเกอร์อะไรพวกเนี้ยคือตอนเคลือบไปหนึ่งเที่ยวแล้วก็เราได้พักเที่ยวไงไหมมันก็ มีแรงไงก็คือจับกามาจับกามาก็ซัดเลยตืดโอ้โหสวยเว้ยเนียนเนียนเนียน กัดไปเนียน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 ไปสุด <laughs> เนียนไปเนียนไปมั่นใจแล้วคือเริ่มชะล่าใจแล้วไงคือพ่นยังไงก็เนียนอ่ะพ่นยังไงก็เนียนพ่นไปพ่นไปนะครับเนียนมาพอเริ่มมาถึงตรงนี้แล้วมันเริ่มรู้สึกไม่ใช่แล้วสิ เห็นไหมข้างบนนี้ก็แบบ ก็เนียนดีนะครับผม พอเข้าหลุดโค้งมาเท่านั้นแหละ ไม่รู้อะไรนะครับรู้สึกว่าเริ่มแบบแผ่วๆแล้ว ซ้ำที่เดิมบ่อยนะครับคือลักษณะมันพ่นถ้าถ้าถ้าเม็ดมันไม่สวยเราก็จะพยายามซ้ำแต่ที่เดิมนะครับแล้วเนื้อแลกเกอร์มันก็สะสมแบบนี้แล้วครับแล้วมันก็จะไหล พอรู้สึกตัวอีกทีนึงมันก็ไหลไปแล้วนะครับมันก็คือแก้ปัญหาตอนนั้นอ่ะไม่ได้เลยนะครับจะป้ายออกหรืออะไรก็ไม่ได้ก็คือเราต้องพ่นให้จบงานไปก็คือพอมาถึงตรงเนี้ย ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันมันไปกันใหญ่แล้วมันเริ่มไหลมามันเริ่มไปกันใหญ่แล้ว ก็เลยมาอ่ะตั้งตั้งตั้งสติใหม่เอาใหม่ตั้งใจหน่อยมันจะจบแล้วมันจะจบแล้วถ้าถ้าไม่รู้ตัวเนี่ยผมเชื่อว่าบานนี้ก็ต้องไหลอีกนะครับถ้าไม่รู้ตัว เนี่ยบานนี้ก็ต้องไหลอีกประตูนี่เป็นอะไรที่ไหลง่ายอยู่นะครับช่วงกลางบาน ส่วนมากเราจะซ้ำรอบตรงกลางบานเพราะว่าอยากให้มันเนียนนะครับมันก็เลยไหล นะครับคุณผู้ชม <laughs> ก็เอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะครับผม การพ่นสีรอบคันไม่ง่ายนะครับผม ไอ้เรื่องเอ่อเม็ดสีสวยเม็ดแลกเกอร์สวยเอออันนี้ก็ก็เป็นเทคนิคนะครับผมแต่ว่าไอ้เรื่องความเหนื่อยล้าอะไรพวกเนี้ยบางทีมันก็นะครับถ้าถ้าคนที่พ่นรอบคันประจำบ่อยๆนะครับมันก็เหมือนการออกกำลังกายเนาะ มันก็จะแบบไม่ค่อยเหนื่อยมันก็จะชินกับการพ่นรอบคันว่า ต้องใช้เวลาเท่านี้เท่านี้นะครับมันก็จะชินนะครับแต่ว่าถ้านานๆได้มาพ่นรอบคันทีหนึ่งเนี่ยก็ อาจจะจับจุดไม่ถูกก็ได้นะครับคุณผู้ชมก็จะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมก็โอเคครับการที่ใช้พ่นก็เป็น เอโปกัน เค แปดแปดเจ็ด นะครับ เอช วี แอล พี หัว หนึ่งจุดสาม นะครับ ผลโดยรวมนะครับอันนี้สีขาวมุกโตโยต้าเอ่อโตโยต้าพีอูดนะครับก็โอเคเลยนะครับ เม็ดสวยเม็ดสวยเม็ดมุกสวยเม็ดแลกเกอร์สวยนะครับแต่ผมน่ะเป็นคนพลาดเองนะครับที่พ่นไหลนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมก็มาถึงด้วยท้ายคลิปแล้วครับให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม พลาดก็พลาดนะครับผมทุกงานต้องมีพลาดอยู่แล้วนะครับไม่มีใครที่จะไม่พลาดนะครับต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับ ก็พลาดในครั้งนี้ก็เอาไว้แก้ไขในครั้งต่อไปนะครับคุณผู้ชมเพื่อผลงานที่ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากติดตามช่องด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมคุณผู้ชมสวัสดีครับ